เป็นคนชอบเดินทางค่ะ ชอบออกงานอีเวนต์ ชอบกิจกรรมกลางแจ้งมากๆเลยค่ะ ช่วงที่ผ่านมาก็ยุ่งมากเลยนะคะ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยค่ะ แต่โอกาสก็มาเราก็ต้องรีบคว้านะคะ งานพิธีกรครั้งแรกจ้า น้องช่างแต่งหน้านะคะ เจอเราครั้งแรก เรียกว่าแม่ แต่งหน้าไปสักพัก เรียกเราว่าป้า โอ้ยกรี๊ด ปกติรองพื้นครั้งเดียว เราก็ถามว่าทำไมโบกอีกรอบ นางก็เอากระจกมาให้ดูจ้า แม่เห็นรอยปิดนี้ไหม โบกครั้งเดียวเราไม่อยู่ แน่นอนค่ะ กรี๊ดหนักมากนะคะ ถ้ามันจะแบบหนาสักขนาดนี้เนี่ย ไม่มีทางอยู่แน่นอน ดูมันจะไปอยู่อะไร เราเสียความมั่นใจมากค่ะ ก็เลยทำให้งานออกมาแย่ เจ้าของงานก็ต่อว่าหนักมาก ก็เสียใจนะคะ เขาอุตส่าห์ให้โอกาสเรา ตั้งแต่วันนั้นมานะคะ ก็ตะเวนเข้าคลินิกเลยค่ะ แต่เหมือนจะหนักกว่าเดิมค่ะ คราวนี้ออกแดดไม่ได้เลยค่ะ หน้าแดงแสบหน้า และที่สำคัญนะคะ ดูหน้าบางลงด้วยค่ะ เราก็เริ่มเก็บตัวแล้วค่ะ เพื่อนก็คิดว่าเราแอบมีแฟน สภาพหน้าตอนนั้นนะคะ ชายที่ไหนจะมอง เราก็กะว่าจะพักหน้าไปยาวๆเลยนะคะ ไม่เอาอีกแล้วค่ะ เพื่อนก็ทักว่าไม่ลองให้ธรรมชาติช่วยปรับสภาพความแข็งแรงของผิวหน้าเราล่ะ เราก็สงสัยนะคะ เพื่อนเอาตัวนี้มาให้ลอง ตอนแรกก็ปฏิเสธค่ะ อย่าเอาอะไรมาโดนหน้าฉันอีก เพื่อนบอกเป็นสารสกัดจากสเต็มเซลล์ข้าวหอมมะลิธรรมชาติไม่เป็นอันตราย เราก็ลองเพราะว่าเพื่อนสนิทนะคะ ก็ลองไปค่ะ ไม่ได้คิดอะไร แต่ถ้าหน้าเห่อขึ้นมาโดนวีนแน่ แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ รอดจ้า หน้าไม่แสบออกแดดก็ได้ ตอนนี้นะคะ ความมั่นใจก็กลับคืนมาค่ะ งานก็เข้ารัวๆ ไม่ว่าจะงานอีเวนต์งานหน้ากล้องอะไรมาหมดเลยค่ะ ถ้ารู้ว่าธรรมชาติรักเราและช่วยเราได้มากขนาดนี้ ทำไมจะไม่เลือกล่ะคะ